สวัสดีครับเดี๋ยวช่อง เอ ออน ตัวชาแนลครับโดยคลิปนี้ไปลอง เจ้าเทเลอร์ เอช โอ เจ็ด ซี ครับหนึ่งร้อยแปดสิบแรงเกาะโอครับ เอช เอ็กซ์ ห้าสิบ ครับ
มักป้ายไหน
ถอยมาเลยตามเราสิบอก
น้ำทั้งคือออกหลายแต่
ควันมึงควันมึงคือแต่ไหนวะ
ว่ามันไหล
อ๋อ ไปลองแล้วครับ โอ้สันสันสัน โอ้ เดี๋ยวต้องลองรถรถหนักแล้วครับอันนี้รถเบา โอ้ช่างแบน เล่นเสียวแล้วครับเล่นเสียวแล้ว เฮ้ยเบาคอนเทนต์ดิ ปาดกลับรถ ลูกพี่ คือเท่ เสียวได้ดิ โอ้ยมันกลัวมันลื่นครับ โอ้ยมันลื่นครับอย่ากลัวมันลื่นรถเผาเดียวด้วย
เอาเดียวนี้คุณนะ
โอ้ยสัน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  โอ้ยดากสิหัก เหี้ย เหมือนว่ามัน มันตัดไว้
เหยียบหน่อยเหยียบไปเหยียบไปฮอนเยอะเหยียบ